เรือมาดเก๋ง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดการเสด็จไปตามหัวเมืองน้อยใหญ่ ภายในพระราชอาณาเขต เพื่อตรวจการจัดการปกครอง บางคราวก็เสด็จไปเพื่อทรงสำราญพระอิริยาบถ หรือที่เรียกว่าเสด็จประพาสต้น ซึ่งโปรดเกล้าให้จัดการเสด็จที่เรียบง่ายกว่าเสด็จประพาสอย่างเป็นทางการ และไม่ให้มีท้องตราสั่งหัวเมืองให้จัดเตรียมที่ประทับแรม จะประทับที่ใดก็สุดแต่จะทรงพอพระราชหฤทัย ไม่มีพระราชประสงค์ให้ผู้ใดรู้จักพระองค์ การเสด็จประพาสต้นในระยะแรกๆ ทรงใช้เรือมาดเก๋ง4แจว ต่อมาทรงเปลี่ยนมาใช้เรือมาดประทุน4แจว หรือ6แจว โดยเปลี่ยนแปลงเรือให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ โดยเรือมาดเก๋งเป็นเรือขุดท้องกลม มีเก๋งกลางลำ เพื่อเป็นที่ประทับของเจ้านายผู้ใหญ่ และมีหน้าต่างเปิดได้ทั้งสองด้าน พื้นปูแคร่เสมอปากเรือ ลำเรือขุดจากไม้ตะเคียนขนาดใหญ่ ส่วนเก๋งใช้ไม้สักทาน้ำมัน แกะสลักลวดลายตามฐานะของเจ้าของเรือ ส่วนหัวเรือและท้ายเรือเป็นที่สำหรับฝีพายแจวเรือ รวม4ฝีพาย หรือ6ฝีพาย ในส่วนนี้มีหลังคาที่ปรับให้ยื่นออกมา เพื่อกันแดดกันฝนได้